อันนี้กำลังจะแพ็คของให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเขาเอามาเอาสองสอง บี วี กำลังจัดใส่กล่อง อันนี้พี่เขากำลังจัดใส่กล่อง อันนี้พี่พี่เขามาเอา เสียงดีไหมพี่
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> อันนี้คือพี่เขามาเอาชุดนี้ ชุดนี้เลยสองคูณสองกำลังใส่กล่อง
เอาไปให้ผู้บ่าวโตเจ้าเออเออเออ นั่นแล้ว โอ้น้องเงินค่าเดิมลองลอกลอเอานำพอเดือนสองคน พ่อแม่ทนนั้นมันดีลอยปีสียามแลงเอาปะแปะแต่เศร้า เอาไปขายส่งกะลาดพักขาดหัวปะบัวพร้อมไปขายปอมส่งลูกสาวในน้อง เจ้าเอ๋ย
อ่ะมาเบิ่งออเดอร์มื้อนี้เบิ่งเนี่ยออเดอร์มีกำลังแพ็คแพ็คกับบ่ทันลูกค้าก็มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้กำลังแพ็คที่ว่างอยู่นี่มีออเดอร์เบิดเลยเด้นี่ เนี่ยอ้ายเพิ่นกำลังแพ็คที่ออเดอร์ต่างๆอยู่นี่แม่นออเดอร์เบิดเลยมื้อนี้ ออเดอร์ออเดอร์ อันนี้ก็ออเดอร์อันนี้สี่แปดนิ้ว อันนี้ออเดอร์ตู้เจบินตู้เจบินนี่มาใหม่สนใจสอบถามได้ ออเดอร์โดยรวมของมื้อนี้ ของมื้อนี้รอบเช้ารับมารอบเช้ารอบบ่ายยังบ่ทันได้ออกบิลพอบิลเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้างในอีกรอบ นี่ก็แม่น อันนี้อ้ายกำลังแพ็คสองคนกำลังแพ็ค ส่วนเฮียกำลังเบิ่งลูกค้า ตอนนี้เอื้อยกำลังสิสายสัญญาณ
อย่างนี้กระพือ ถ้าพี่ไปเปิดนุ่มๆลง ถ้าพี่ ต้องไปอัดถ้าพี่จะเปิดอัดอย่างเดียว อย่างอย่างนี้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้
งั้นตอนนี้มันไม่ทันหรอก
เปล่ามันไม่ทัน
ต้องมีนักลงทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ Yeah. ก็เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นเวรดอกไม้ของใครคนอื่นเดินมาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งรีบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ เจ้าชอบมาเลยดึกเดินป่านนี้ ยังไม่กลับอีกนานก็ยังไม่กลับยิ่งตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งย้ำยิ่งบานกันใหญ่เธอคงไม่รู้อะไรมาทำให้ใครเขารอทั้งคืนอ้าวเจ้าชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้เธอยังไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยิ่งตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลียิ่งดึกยิ่งย้ำยิ่งบานกันใหญ่เธอคงไม่รู้อะไรทำให้ใครรอทั้งคืน Oh yeah hey woo where you at? Oh yeah ทุกคน อย่าลืมวันที่เก้าพุธหน้านั่นเองนะครับ เราจะได้เจอพี่เจเจตรินด้วย
ครับลูกค้าเฮียต้อยนะเนี่ย ชุดพวกเนี้ยสิบห้า บี วี สิบห้า ออเดอร์หกเนี่ยจะส่งเย็นนี้หมดเลยนะสามสิบ สามสิบกว่าชุด ค่อยๆทยอยแพ็คคืนนี้เย็นนี้ค่อยๆทยอยแพ็คให้หมดเพราะว่าไม่อยากงานค้างนะลูกค้าเนี่ย ทั้งอันนี้ บี วี ก็กระแทก ส่วน ส่วนออเดอร์หกก็นุ่มลอยให้ลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกให้ราคาเดียวกันนั่นเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ก็มี มีลูกค้าจะเข้ามาหลังห้าหลังห้าโมงเนี่ยจะเข้ามาเอาสิบแปด สิบแปดตัวตัวนี้ป่ะสิบแปดสี่คูณสี่ นี่ลองเตรียมลองไว้ให้เขาเตรียมลองไว้ให้ลูกค้าแล้วนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าจะเอารถกระบะมาทุก ชุดสิบสี่ สิบแปด บี วี ชุดนี้ลูกค้าเขาเพิ่มมิก เขาเปลี่ยนไม้ฮะเขาให้เปลี่ยนไม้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 อย่างดี สามพันเก้า วันนี้จะต้องแพ็คให้หมดส่งให้หมดสามสิบชุด นี่ออเดอร์แค่เมื่อวานนะเอาสั่งมาเถอะเท่าไหร่เฮียต้อยก็ทำทัน ไม่มีไม่ทันขอให้สั่งมาเนี่ยลูกค้าเนี่ยดูออเดอร์ออเดอร์วันนี้นะเนี่ย เนี่ย กี่ชุดเนี่ย สามสิบ สามสิบสองยี่สามสิบสามเป็นสาม สามสิบสามชุดนะลูกค้าเนี่ย อันนี้ก็สิบแปดสองคูณสอง สิบชุดสิบห้าหนึ่งคูณหนึ่งสิบห้าเบสเนี่ยลูกค้าจนได้วันนี้ครับลูก ถล่มทลายฮะ เยอะแยะดีฮะลูกค้าสั่งมาเลยฮะ สั่งเฮียต้อยเลยนะเฮียต้อยไม่มีการทำไม่ทันอ่ะทำสั่งมาเถอะกี่กี่ร้อยร้อยชุดก็ทันเพราะว่าเฮียต้อยทำทยอยออกมาเรื่อยๆสต็อกก็อยู่ทางด้านนี้ตู้เปล่าเดี๋ยวค่อยๆเอามาใส่ดอก เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็ ค่อยๆเนี่ยจะหมดอยู่แล้ว แต่ก็เข้ามาทุกวันน่ะสต็อกเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็เอาไปใส่ดอก อันนี้ก็ออเดอร์หก อันนี้ก็ คอลัมน์ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ขายดีฮะ คอลัมน์หกนิ้ว อันนี้แปดนิ้ว อันนี้ตู้ ตู้ ตู้ตู้เบิ้ลสิบห้านิ้วอันนี้ก็ขายดีสวปเราก็สั่งมาสั่งเป็นชุดเขาแต่เขาสั่งเป็นชุดนะ เนี่ยเขาสั่งมาสิบชุด ตัวนี้ก็ บี วี อันนี้ก็ บี วี นะลูกค้าไม้จะต้องเห็นไหมสังเกตไหมจะต้องใช้ไม้หนานะ ไม้ยี่สิบมิลน่ะ ไม้ particle เนื้อแข็งนะของเฮียต้อยอ่ะ ต้องปาร์ติต้อง particle เนื้อแข็งนะลูกค้า แล้วก็สีเฮียต้อยใช้สีแห้งช้านะลูกค้าเนี่ย สีแข็งแข็งอ่ะ อันนี้คือรุ่นออเดอร์หกก็ลูกค้าไหมงาน ไม้ก็ยี่สิบมิลไม้ตัวเดียวกันฮะลูกค้าเนี่ย นะสีก็สีแห้งช้า เฮียต้อยเดี๋ยวได้งานเรียบร้อยไหมเนี่ยดูแลเองฮะวันวันไม่วันวันไม่ได้ไปไหนหรอก ดูดูงานดูดูงานลูกน้อง เดี๋ยวก็เอาคืนนี้ก็เอาไปใส่ดอก แล้วพรุ่งนี้ก็ทยอยเสร็จมาเรื่อยๆอ่ะ ทยอยเสร็จมาทยอยเสร็จมา พรุ่งนี้ก็จะส่งขนส่ง อันนี้ก็เตรียมไว้ ตู้มีหลายแบบหลายรุ่น ตัวนี้ก็เป็นสิบแปด สิบแปดออเดอร์หกลูกค้า สิบแปดออเดอร์หก เครื่องฉีดตอนนี้ก็หยุดฉีดของไว้เยอะแล้วก็ฉีดพวกมูลพวกอะไรฉีดเองนะแต่ก็ฉีดไว้เยอะแล้วก็เลยต้องหยุดบ้าง ก็อาทิตย์หนึ่งก็เปิดครั้งเปิดอาทิตย์หนึ่งก็มาเปิดเครื่องฉีดก็ประมาณสองสามวันแล้วก็หยุดแล้วก็เอาพัดเอาคนคนที่ทำเนี่ยไปช่วยไปช่วยประกอบตู้บ้างอะไรบ้างไปส่งของบ้าง ไอ้นี่ตู้ตู้ตู้หนังตู้บ้านนะ ไอ้นี่คือตู้บ้านตู้หนังตู้หอหนังอ่ะ แล้วก็หอหนงหอหนังก็ไม้ particle เนื้อแข็งทั้งหมดละ งานพวกนี้งานเนี่ยงานไอ้นี่ก็ตู้บ้าน กระแทกตู้ตู้ตู้กระแทก ตอนนี้ก็พักเขาพักเย็นฮะ ตอนนี้ก็พักกันพักกินข้าวฮะพักกินข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
พักกินข้าวลูกเลยลูกน้องพักกินข้าวก่อนคืนนี้ทำโอสี่ทุ่ม <laughs> สี่ ตอนนี้ก็พักกินข้าวนี่ตู้แหลกฮะ ลูกค้าแหลก เห็นไหม แหลกเฮียต้อยก็ใช้ไม้ ไม้ไอ้ไม้ไม้ไม้อัดนะไม้อัดตาภูเขาด้วยนะแหลกอะนะไม้สิบห้ามิลนะเนี่ยแต่เนื้อเนื้อเนื้อนะไม้ตาภูเขามันจะออกแดงๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยเนื้อแน่นๆหลักหลักของเฮียต้อยก็ทำเรียบร้อยนะดูนะ นะขัดเกิดมุมไม่นะ ดูนะสวยๆไม่เนี่ยลูกน้องงานเฮียต้อยต้อง ต้องขัดอย่างดีฮะเนี่ย ไม้นี่นะไม้ลูกค้าเนี่ยนะ ดูไม้เนี่ยเห็นไหมที่ที่ที่เฮียต้อยบอกไม้เนื้อแข็งอ่ะ เนี่ย อุ้ย เนี่ยเฮียต้อยบอกไม้เนื้อแข็งมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะออกสีอย่างเงี้ย จะออกเป็นสีเขียวๆนะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมไม้เนื้อแข็งมันจะออกเป็นอย่างนี้นะตัดก็ไม่ค่อยเข้าเนี่ยที่ที่เฮียต้อยบอกไม้ยี่สิบมิลนะนะเป็นไม้เนื้อแข็งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนะ อันนี้ยังไม่ตัดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกค้า เป็นไม้เนื้อแข็งนะผิว เห็นไหมแข็งป๊อกเลยแข็งเนี่ยไม้เนื้อแข็งจะเป็นอย่างนี้ ก็ใช้เครื่องนี้ตัดฮะ นะเครื่องนี้ใครเนี่ยเครื่องนี้ถ้าตัดเป็นเป็นรูปเป็นร่างฮะ ถ้าตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ใช้เครื่องขนาดนี้ นะ ข้างหลังก็พ่นสีฮะ เป็นข้างหลังที่ของเฮียต้อยนะเก็บไว้เนี่ยจะไม่ทำอะไรฮะเอาไว้โล่งๆงานเห็นไหมโป๊อย่างดีเลย เนี่ยลูกค้าเห็นไหมโป๊เห็นไหมเฮียต้อยโป๊ก็เรียบเลยไหมลูกน้องโป๊เนี่ยงานไม่ได้แล้วงานต้องต้องอย่างนี้เลยนะลูกค้าเห็นไหมโป๊เนี่ยโป๊เปอร์ก็ต้องให้เรียบไม้ยี่สิบมิลนะไม้เนื้อแข็งเนี่ย ข้างหลังก็ พ่นสี เนี่ยเห็นไหมลูกค้าไหม ไม้เนื้อแข็งมันจะออกเป็นสีอย่างเงี้ย สีเขียวๆนะเนื้อไม้เนื้อแข็งออกเป็นสีเงี้ย งานงานเฮียต้อยงานงานเรียบร้อยนะ งานงานต้องเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะเนี่ยบางงานต้องขัดต้องขัดให้เรียบก่อนอ่ะพอขัดเรียบแล้วค่อยโป นะโป ขัดเรียบแล้วก็ค่อยโปเนี่ย เนี่ยที่ข้างหลังของเฮียต้อยเนี่ยจะเหลือไว้แค่เนี้ย จะเหลือไว้พ่นสีจะไม่สร้างโครงนะ จะจะเออเนี่ย ข้างหลังเนี่ยไว้พ่นสีเนี่ยก้อนไผ่ จะเหลือที่จากหลักข้างหลังโรงงานจะเหลือไว้แค่เนี้ยเอาไว้พ่นสี จะไม่สร้างหลังคาจะไม่อะไรนะเพราะว่าเราต้องการแดด ลูกค้าฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเฮียขายเองทำเองผลิตเอง